เดี๋ยวพี่แมนจะพาทุกคนไปแกล้งโฟร์อาซีเอ็นกันครับ เฮ้ยโฟทำอะไรอยู่ ตามผมก่อนเร็วตามผม ตามผมเลย
ผมยังไม่ยาวเลย
ยาวแล้วเนี่ยยาวแล้วเนี่ยเห็นไหมนี่ เสร็จแน่ ก่อนอื่นเลยนะครับพี่แมนก็จะต้องทาแป้งก่อนกันผมติดแต่พอเราทาแป้งเสร็จแล้วนะครับเราก็จะฉีดน้ำต่อเลย
โอ้โหพี่ คนเมื่อกี้พี่ไม่เห็นทำแบบนี้เลย พี่ผมไปร้านอื่นได้ไหม
นั่งอยู่
เนี่ย เอ้า มียาสระผมไหมพี่
มาฮะเดี๋ยวพี่แมนก็จะเริ่มทำการตัดผมแล้วนะครับโอ้ยทุกคนแป้งเจ้าโฟหลุดเดี๋ยวพี่แมนทำการทาแป้งให้เจ้าโฟก่อนแป๊บนึง เอาเช็ดชู่นะครับมาเช็ดน้ำให้เจ้าโฟด้วยเช็ดเช็ดเช็ดไปเลยครับเดี๋ยวพี่แมนก็จะทำการแบ่งผมนะครับพี่โฟบอกว่าตามใจช่างเสร็จแน่โฟอาซีเอ็นเอาแล้วครับพี่แมนก็ถูๆไถๆไล่ผมไปแล้วนะฮะทุกคนทุกคนคิดว่าโฟอาซีเอ็นจะได้ทรงอะไรครับพี่แมนใช้เวลาตัดผมให้พี่โฟไม่ถึงครึ่งชั่วโมงนะครับทุกคนเพราะว่าพี่แมนไถอย่างเดียวเลยครับมาครับและนี่คือทรงผมที่ได้เป็นไงครับเท่ไหม แต่เหมือนคุณโฟอาซีเอ็นจะไม่ค่อยชอบนะครับบอกให้พี่